สวัสดีค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมที่ปลูกว่านงาช้างว่านงาช้างเป็นไม้มงคลและยังมีสรรพคุณทางยามากมายเลยค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่มีปัญหาฝ้าจุดด่างดำหน้าไม่ขาวใสเดี๋ยวเรามาทำ สูตรนี้กันเลยค่ะ ให้ท่านผู้ชมนะคะเลือก ว่านงาช้างใบให้เลือกที่มีสีเขียวเข้มนะคะ นี่แบบนี้เลยนะคะแล้วก็ตัดเป็นแว่นๆค่ะว่านงาช้างถือว่าเป็นว่านมงคลและสรรพคุณทางยามากมายเลยนะคะจะช่วยให้ ผิวพรรณเนี่ยสวยแล้วก็จุดด่างดำหายไปนะคะเราจะตัดว่านงาช้างเป็นแบบนี้นะคะจากนั้นเดี๋ยวเราก็ทุบค่ะให้ท่านผู้ชมต้องล้างให้เกลี้ยงก่อนนะคะก่อนมาตัดค่ะ ว่านงาช้างสรรพคุณนะคะจะทำให้เลือด ไหลเวียนดีนะคะจึงทำให้ผิวพรรณเนี่ยสวยเปล่งปลั่งเลยนะคะ สิวฝ้าเนี่ย จะจางหายเลยค่ะหลังจากที่เรา ทุบแล้วนะคะเดี๋ยวเรานำไปต้มค่ะ เราจะต้มน้ำนะคะประมาณเกือบครึ่งลิตรนะคะท่านผู้ชม ต้มไว้ประมาณ15นาทีนะคะ พอเดือดแล้วนะคะประมาณ15นาทีนะคะท่านผู้ชมก็ นี่ค่ะเตรียมแก้วขนาดนี้นะคะหลังจากนั้น ท่านผู้ชมก็รินน้ำค่ะ วิธีการดื่มนะคะให้ดื่มเช้าเย็นนะคะประมาณ1แก้วแบบนี้ค่ะ นี่นะคะดื่มทุกวันเลยนะคะจะช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่งสิวฝ้าเนี่ยที่เราเคยเป็นหนาๆนะคะจางลงแล้วก็เลือดลมนะคะดีขึ้นนะคะหมุนเวียนดีขึ้นเลยนะคะสำหรับ ว่านงาช้างมีสรรพคุณทางยายอดเยี่ยมมากเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะท่านผู้ชมรีบหาปลูกกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น ว่านงาช้างนะคะก็ยังช่วยให้สรรพคุณ ทางยาได้ดีเลยเป็นไม้มงคลเสริมโชคเสริมลาภได้ดีเลยนะคะท่านผู้ชมอีกหนึ่งไม้มงคลที่ปลูกง่ายเป็นง่ายนะคะสวัสดีค่ะ